นะพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นโพธิ์รากโย่งพี่น้องนี่ ก็เพิ่งได้มามื้อนี้พี่น้องนี่ นี่ก็สิมากอใส่กับเอ่อ กระถาง กระถางปูนปั้นอ้นศิลปะปั้นไปโดนเติบละนี่ นี่สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ยทรงหลากลีลาแน่นอนนะพี่น้องนี่ ก็สิหาเสียงมามัดพี่น้อง นี่ นี่ เสียวดินใส่ นี่ หน้าไม้เฮาอยู่ลักษณะนี้พี่น้องเด้อ นี่ อยู่ลักษณะนี้ อันนี้คือเป็นการจินตนาการ นี่ การจินตนาการแต่ละคนก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ นี่ เอ้ย ฟอร์มงามขนาดพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมจะหากรรไกรมาลิดใบแต่งไม้จักหน่อยพี่น้องนี่ นี่ กะประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ